เออ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้จะบอกพนักงานที่เปิ้ลหมุนเวยกว่านี้แห่งน้อยอาจอบ อามาม้วน นะ
เพราะที่จะหมุนลงล้ออย่างเปิ้ลตั้งระบบเปิ้ลมาอย่างนี้ละ
เพราะมันบ่ม่วนเพราะว่ามันบ่ม่วน
โอ้เดี๋ยวลงไปแล้วทิ้งขึ้นมาคนเดียวเองไล่บอกเปิ้ลตั้งเอาหมุนรวย
ครับผมมาปะกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกท่านมาแอลที่เอเชียทิศนะครับ นี่คือกระเช้า นะครับติดแอร์ เราสามารถซื้อตั๋วนะครับ ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้เลย ส่วนด้านหลังของผมนะครับเป็นท่าเรือเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เรือ สำราญ ที่พานักท่องเที่ยวล่องแม่น้ำเจ้าพระยาดูทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครทั้งสองฝั่งเลยไปดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ
ไป
อันนี้ผมกำลังนะครับต่อคิวซื้อตั๋ว นะครับเพื่อขึ้นกระเช้า หรือว่าชิงช้าสวรรค์ อ๋อโอเคครับผมมาเลยตามมา กลัวไหมชายกลัวไหม ชายกลัวไหม
ขอความช่วยเหลืออะไรกดปุ่มสีแดงนะพี่
ขอขอความช่วยเหลือกดปุ่มสีแดงโอเค มาแล้วครับบรรยากาศของกทมสำหรับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้นะครับอัตราค่าขึ้นนะครับผมซื้อไว้อยู่ ตั๋วละต่อคนนะครับห้าร้อยบาทดูอันนี้หันเรือเลย ครับตั้งหลังของผมนะครับสามารถมองหันเรือนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือนักขนาดนะครับเรือมีหลายลำนะครับ ด้านหลังเห็นชัดขนาดเลย อืมสุดยอดดูคนนะเออ คนรอขึ้นเรือสำราญป่ะ
อืม
เดี๋ยวมันนักป่ะ โอ้ย สุดยอด นี่อย่างหน้าถึงมางามไอ้เนี่ยผมอู้มาได้นะนี่อย่างหน้าไอ้ถึงมางามผมปลาไอ้มาเอวเนี่ย
โอ้
ก็ผมปลาไอ้มาเอว
โอ้ฮะกลัวความสูง
เหรอ อันปิดตาบอก
ยับ
ก็ต้องไปบอกปิดตามา
ปิดอย่างมาปิดหรือปิด
ผมผมปิดเถอะ
มาปิด
ผมปิดแกนตาเฮือ
มาปิดไปไปไป
ก็ไอ้กลัวมันใช่เหรอ
ทิ้งไปพ่อเองพูดไปไปไปห่อเรือสำราญนู่นไป
ก็ นะเออเป็นอารมณ์มาดีเพื่อหนูสาปลามาเอว
เออ
มันเป็นยังไง แล้วคิงกลัวเนี่ยหยางฮะอุตส่าห์ปลาคิงมาเอวคิงพอฮะบรรยากาศกรุงเทพฮะ
เออห้ามมันจะกลัว
แล้วแหมกี่ปีคิงจะได้มา
อืม
ไหนๆมาเขาก็มาเอวเขามันม่วนแล้วคิงเครียดอะไรอย่าง
ฮะมาเครียดอะไรอย่างฮะ
เอา แล้วคิงว่าม่วนก่อน
เออ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้บอกพนักงานที่เปิ้ลหมุนเวยกว่านี้แหมน้อยอาจอบ อามาม่วน นะ
เพราะที่จะหมุนลงล้อยังเปิ้ลตั้งระบบเปิ้ลมาอย่างนี้ละ
เพราะมันหม่ม่วนเพราะว่ามันหม่ม่วน
โอ้เดี๋ยวลงไปแล้วทิ้งขึ้นมาคนเดียวเองไล่บอกเปิ้ลตั้งเอาหมุนเลยเว้ย
เออ
ทิ้งขึ้นมาคนเดียวเอง
เออเดี๋ยวอันเดี๋ยวผมจะขึ้นมาคนเดียวแต่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวนี้ผมจะบอกเปิ้ลก่อนเอาขอสองรอบ
เออให้ให้บอกเปิ้ล
เอาเวยสองรอบเนาะแถม ไปไง
โอ้เดี๋ยวไปทิ้งเรื่องไอ้แม่ไม่อยากกู้กิน
เออ เดี๋ยวมานะครับหยุดพักกินก่อนนะครับ คุณลุงชัยจะกินนะครับ
กระเพาะปลา
โอเค คนทำหล่อซะด้วยร้านนี้ครับ อร่อยไหมลุงชัยอร่อยไหม
ยังมาทานได้กินเด้อให้ไปหูในว่าอร่อยมาอร่อย
ยังไม่ได้แดกใช่ไหม
เออ
เป็นไงบ้างครับลุงชัยรสชาติ
อร่อยครับ
อร่อยนะ
กระเพาะปลาเยาวราช
ร้านร้านใจเสงเสงหูฉลามอร่อย
อร่อยครับ
คนทำหน้าตาดีสุดเลย ครับผมมีสองราคานะครับสำหรับ ผมนะครับเลือกกินราคา สองร้อยบาทนะครับก็จะมีสองร้อย สามร้อยผมและลุงชัยเลือก สองร้อยบาทครับ ได้นักขนาด
เยอะครับ เยี่ยม นี่ครับกระเพาะปลาล้วนๆมีเห็ดหอมด้วยครับ
ครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกินก่อนเดี๋ยวจะบัตรตาลุงชัยนะครับโอเคครับผม ยิงอย่าไปหายกันใช้หาซ่อหาคิงเนี่ยแล้วยิงหลงเนอะ พ่อค้าน่ารักมากปากแดงด้วย ร้านนี้นะครับ ทีเด็ดของเยาวราชครับร้านนี้ คนต่อแถวเข้าคิวกันยาวมาก ครับผมตอนนี้ก็จอดนะครับแวะซื้อขนมปัง ร้านนี้ร้านเด็ดนะครับ สั่งไปแล้วครับ เดี๋ยวรอ รอกลับครับเพราะว่าคิวคิวยาวเลยอันนี้คิวยาวมาแล้วเนาะครับ
ต้องรอครับ
ต้องรอ
ตามคิว
ตามคิวครับ ขนมปังไส้ทะลัก
โอ้สปาครับ หลายไส้
บรรยากาศที่นี่นะครับกทมนะครับเยาวราชมันมีการรับการนอนครับ อันนี้ก็เป็นทีมเก่าของผมนะครับ เมื่อสามปีที่แล้ว ใหญ่ที่นี่ครับ เป็นที่หากินของผมเลย มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้ยมาแล้วครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับดู มาดูกัน น่ากินไหมครับนี่ รอคิวตั้งนาน จัดไปครับ ไปเดินต่อครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ เอา อันนี้มันคือกินเป็นเปลือก เกาลักเยาวราชต้องทานทั้งเปลือกอร่อย